สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวังนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะ ก็เป็นลีกรองด้วยนะครับ เป็นลีกสอง ลีกสามนู่นเลยนะครับ คู่แรกนะครับ มีมิรุนด้าเจอกับเออิบานะครับ แล้วก็ ซาคายาสปอร์นะครับ เจอกับดารุมนะ แล้วก็มีกูสัตเจอกับดินาโมเดเตนนะครับ สามคู่นะวันนี้นะครับ บอลมันค่อนข้างน้อยนะ แต่ก็ยังมีพอมีตัวที่พอไว้วัดไว้วาอยู่ได้นะครับ ก็มี สามตัวนี่แหละนะครับที่นำมาฝากกันนะ แล้วก็กิจกรรมจากเงินรางวัลสองร้อยบาทก็ยังมีให้ร่วมสนุกเช่นเคยนะครับ กิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะฟังบทวิเคราะห์กันวันนี้นะครับ เรามาสรุปผลทั้ง เจ็ด คู่เมื่อคืนกันสักนิดนึงครับว่าทั้งหมด เจ็ด คู่ที่ให้ไปเนี่ยมีกำไรบวกลบยังไงกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับอาร์เซนอลเจอกับพาเลซนะผมให้ไปต่ออาร์เซนอลนะครับคู่นี้กินเต็มไปนะครับคู่ที่สองนะฟูลแลมอ่าไม่ใช่ฟูลแลมนะครับเชฟฟิลด์เจอกับแบล็กเบิร์นนะครับคู่นี้ก็กินเต็มไปเช่นกันนะครับส่วนคู่ที่สามนะไบรตันเจอกับกิมบี้นะครับผมไปลองกิมบี้นะคู่นี้ก็ตายไปนะครับไบรตันฟอร์มโหดมากๆนะถล่มไปห้าประตูต่อศูนย์เลยนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับแมนยูเจอฟูลแลมนะครับเป็นคู่นี้เป็นคู่ วี พี ของผมด้วยนะครับผมให้ไปต่อแมนยูนะคู่นี้ก็กินเต็มไปนะครับมาได้สองประตูช่วงท้ายนะครับเป็นบูโน่ยิงนะแล้วก็ เป็นใบแดงได้เลยนะเป็นใบแดงของ มิโตวิชแล้วก็วิลเลียมนะครับส่วนทางมิโตวิชเนี่ยไปทำให้เกมเสียเองนะครับก็โดนไปนะสำหรับฟูลแลมนะครับแมนยูเข้ารอบต่อไปนะครับชนะสามประตูต่อหนึ่งเรากินเต็มไปนะครับบวกมาเกือบแสนกว่าบาทนะครับคู่ที่สี่นะอ่าเป็นทางด้านเลเวอร์เซนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้ผมให้ไปต่อบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ก็ตายเต็มไปนะน่าจะตายกันเกือบทั้งประเทศนะคู่นี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกทำผ้าป่าคว่ำนะครับส่วนคู่ที่หกนะครับให้ไปต่อทางด้านนาโปลีนะโตริโนเจอกับนาโปลีนะครับนาโปลีชนะไป สี่ศูนย์ นะครับคู่นี้กินเต็มไปนะครับคู่ที่เจ็ดนะฟิออเรนติน่าเจอกับเลเช่นะครับคู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะให้ไปต่อฟิออเรนติน่านะครับทั้งหมดเจ็ดคู่นะตายไปสองคู่แล้วก็กินเต็มไปสี่อ่ากินเต็มไปสี่คู่นะครับกินครึ่งกินครึ่งไปคู่หนึ่งนะครับก็เด็ดอยู่แล้วนะครับสำหรับทีเด็ดของผมในช่วงนี้นะครับส่วนใครที่สนใจทีเด็ด วี พี นะก็ฝากกันไปด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอดตอง เอส สามหกห้านะอย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับ วี พี เน้นๆเด็ดๆแบบนี้นะครับเข้ากันบ่อยๆแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอดตอง เอส สามหกห้านะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไงก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอดตอง เอส สามหกห้านะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับมิรอนเดสนะครับเจอกับเออิบานะทีมเก่าจากลาลิก้านะครับปีนี้ก็ตกลงมานะแต่ว่าปีนี้ก็น่าจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฟอร์มดีมากๆนะสำหรับเออิบานะครับมิรอนเดสนะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับสามสิบเอ็ดเกมนะชนะสิบเสมอสิบแพ้สิบเอ็ดนะครับได้สามสิบหกเสียสามสิบแปดนะครับมีอยู่สี่สิบคะแนนอยู่อันดับสิบสามตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับเออิบาแข่งไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเกมเช่นกันนะครับชนะสิบเจ็ดเสมอแปดแพ้หกนะครับได้สามสิบสี่เสียยี่สิบสามมีอยู่ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้นะก็ไล่จี้มาก็มีทางด้านนู่นเลยนะครับเลบันเต้ลาพามัสแล้วก็กานาดานะครับ ซึ่งแมตช์นี้นะถ้าสะดุดก็น่าจะเสีย หัวตารางให้กับทางด้านกานาดานะเพราะว่ากานาดาก็น่าจะแซงขึ้นมาได้นะครับห้าเกมล่าสุดของมิลานเดสนะครับแพ้แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามนะครับสาม สอง หนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้กับเตเนริเฟ่นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับทางด้านลากาเนสนะ ศูนย์ศูนย์ สามเกมที่ชนะนะครับชนะบีเดเยลทีมรองนะครับทีม B นะ แล้วก็ โอเวโดนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะชนะคีคอนไป สี่สาม นะครับห้าเกมในบ้านของมิลานเดสนะครับ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสามเช่นกันนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับลากาเนสนะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมที่ชนะนะอ่าหนึ่งเกมที่แพ้นะครับแพ้อาราเบสไป สามหนึ่ง นะครับสามเกมที่ชนะนะครับชนะรูโก้นะแล้วก็มีทางด้านบีราริอัลทีม B นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะชนะโอเวโดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านห้าเกมล่าสุดของผู้มาเยือนเอบานะครับแพ้หนึ่งเกมชนะสี่เกมนะครับแล้วก็เป็นการชนะสี่เกมติดแล้วนะครับแล้วก็ชนะแบบ clean sheet ด้วยนะไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวนะครับสำหรับเอบานะครับหนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้ คาตาเกน่านะครับสามประตูต่อศูนย์นะแล้วก็สี่ สี่เกมที่ชนะนะครับชนะลูโก้บีริอัลนะครับแล้วก็เทเนริเฟ่แล้วก็เกมล่าสุดนะชนะทางด้านเบอร์คอส เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมเยือนของเอบานะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้เนี่ยแพ้ไอบิซ่านะครับเราแพ้อาราเบสไป สองศูนย์ นะครับสามเกมที่ชนะนะชนะทางด้าน ลูโก้แล้วก็เตเนริเฟ่ในเกมล่าสุดสอง อ่า สองศูนย์แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นการชนะแบบไม่เสียประตูทั้งสองเกมเลยนะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะผลออกเสมอหมดเลยนะครับกินกันไม่ลงนะครับก็มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามสาม สองสอง แล้วก็ สองสอง นะครับแต่ก็เกมล่าสุดเจอกันในบ้านของอีบานะก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไม่มีก็แปลกกันนะไม่มีใครชนะกันเลยนะครับสองทีมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเจอกันในบ้านของ มิลานเดสนะเดทราคาเปิดมาให้เอบานะครับต่อที่ราคาปอปอนะครับราคานิ่งเลยนะไม่มีไหลขึ้นไหลลงนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกนะครับซึ่งผมว่าวันนี้นะเอบาต้องเอาแล้วนะครับเพราะว่าแข่งน้อยกว่าทางด้านกานาดาอยู่หนึ่งแมตช์นะครับถ้าเกมนี้เก็บสามแต้มได้นะก็จะทำแต้มทิ้งห่างจากกานาดาไปอีกประมาณสี่แต้มนะครับก็ประมาณหนึ่งเกมแล้วแล้วก็กานาดานี่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมอยู่แล้วนะครับก็น่าจะสบายตัวแล้วก็น่าจะ มีความไม่อะไรไม่ไงสบายแบบการันตีการเลื่อนการเลื่อนขึ้นไปกับไปดิวิชั่นหนึ่งเหมือนเดิมนะกับไปลาลิก้าเหมือนเดิมนะสำหรับเอบานะครับวันนี้คู่แรกนะครับให้ไปต่อทางด้านเอบานะครับมาต่อที่คู่ที่สองต่อเลยนะครับก็เป็นลีกรองของลีกตุรกีนะครับ ซาคายาสปอร์นะเจอกับโบรลุมสปอร์นะครับแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนนะครับซาคานะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบห้าเกมนะครับชนะสิบสี่เสมอหนึ่งแพ้สิบนะครับได้สี่สิบเสียสี่เสียสามสิบสามนะครับมีอยู่สี่สิบสามคะแนนอยู่อันดับหกตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะโบรลุมนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบห้าเกมนะครับชนะสิบสองเสมอห้าแพ้แปดนะครับได้สามสิบแปดเสียยี่สิบหกมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับเจ็ดตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของซาคานะครับแพ้หนึ่งเกมชนะสี่เกมนะครับหนึ่งเกมที่แพ้เนี่ยแพ้แซมสันสปอร์ หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็มีสี่เกมที่ชนะนะชนะทางด้านนู้นเลยนะครับเดนิลิเซ่สปอร์อ่าหนึ่งศูนย์นะแล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะ เยนิมาลายาสปอร์ สามศูนย์นะครับอ่านค่อนข้างยากนำบอลภาษาตุรกีนะครับแล้วก็ห้าเกมในบ้านของ สาขานะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามนะครับหนึ่งเกมที่แพ้ก็คือแพ้ซัมซันสปอร์นะครับ หนึ่งศูนย์นะแล้วก็มีเสมอทางด้าน ยูเปส หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็สามเกมที่ชนะนะชนะ ติโนดุนะ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มีทางด้านเลนกูคู สองศูนย์ นะครับทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับห้าเกมล่าสุดของบอรุมนะครับแพ้สามชนะสองนะครับสามเกมที่แพ้ก็มีแพ้ ยูเซียสปอร์ หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็มีมานิซ่านะครับ เอฟ เค นะ สองหนึ่ง นะแล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะลิเซสปอร์แพ้ลิเซสปอร์ สองหนึ่ง นะครับสองเกมที่ชนะนะชนะออเต สองศูนย์ นะครับทางด้านห้าเกมเยือนของบอรุมนะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้ก็คือแพ้ ยูเยฟสปอร์ได้ หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็มีทางด้านมานิซา เอฟ เค เนี่ย สองหนึ่ง นะครับสามเกมที่ชนะนะครับชนะอาดาน่าสปอร์ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มีเยนิ มาลเตสปอร์เนี่ย สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ เกมที่ห้าหน้าเกมที่ชนะนะครับชนะกาเซียนเทปมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้าน ซาคายาสปอร์เนี่ยชนะสองแล้วก็โบลุมชนะสามนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบ้านของโบลุมนะครับโบลุมชนะไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าวันนี้เจอกันใน บ้านของ ซาคาสปอร์นะก็ฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านซาคาเนี่ยฟอร์มดีกว่านิดหนึ่งนะครับดูเหนือกว่านะแล้วก็เล่นได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ให้วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้เรทที่เสมอกันเลยนะครับไม่มีใครต่อใครรองเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับราคานิ่งกันทั้งสองราคาเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมยังเชื่อว่าซาคายาสปอร์ได้ในบ้านนั้นน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่มีไม่มีใครแบกราคาด้วยไม่ได้แบกราคาด้วยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะสำหรับซายาคาสปอร์นะครับโบลุมเนี่ยแพ้มาสองเกมติดนะครับผมว่าเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สามนะน่าจะแพ้ติดต่อกันนะครับวันนี้คู่ที่สองนะให้ไปเสมอทางด้านซาคายาสปอร์นะครับมาต่อที่คู่ที่สามต่อเลยนะครับอิงโกสตัดเจอกับดินาโมเดรสเดนนะครับแข่งขันที่สนามออดี้สปอร์ตพาร์คนะครับบ้านของอิงโกสตัดนะครับแข่งขันในเวลาหนึ่งตีหนึ่งนะครับอิงโกสตัดแข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเกมนะครับชนะสิบเสมอห้าแพ้สิบสองได้สามสิบแปดเสียสามสิบเก้ามีอยู่สามสิบห้าคะแนนนะครับอยู่อันดับห้าตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับดินาโมเดรสเดนนะแข่งทั้งหมดยี่สิบเกมเช่นกันนะครับชนะสิบสามเสมอแปดแพ้หกนะครับได้ได้สี่สิบแปดเสียยี่สิบเก้ามีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนอยู่อันดับเจ็ดตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของอิงโกสตัดนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับก็แพ้ไม่ชนะใครมาแล้วสี่เกมติดนะครับสำหรับ อิงโกสตัดนะครับหนึ่งเกมที่ชนะนะชนะทางด้าน ซาบุเคนนะครับ สี่สาม นะแล้วก็มีเสมอทางด้านเอเซนเนี่ย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามเกมล่าสุดที่แพ้นะครับแพ้เวเฮนนะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็ไฟบวกสอง หนึ่งศูนย์ แล้วก็ เมนฮามนะครับสามประตูต่อสองนะครับห้าเกมในบ้านของอิงโกสตัดนะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งนะยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้เอาสองเนี่ยเอาบวกสองนะครับไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ดอร์ทมุนด์สองไป สองหนึ่ง เช่นกันนะแล้วก็ออสนาบุกเนี่ย สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีเสมอทางด้านเอเซนเนี่ย หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมล่าสุดนะแพ้ให้กับไฟบวกสองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านห้าเกมล่าสุดของผู้มาเยือนนะครับดินาโมเดรสเดนนะแข่งไปอ่าห้าเกมล่าสุดนะครับเสมอสองชนะสามนะครับสองเกมที่เสมอนะเสมอกับอีเวอร์เบิร์กนะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีเสนอ วิกวิกตอเรียโครนนะ หนึ่งหนึ่ง นะครับสามเกมที่ชนะนะครับชนะเอาไป หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็ดอร์ทมุนด์สองไป สามหนึ่ง แล้วก็ทุยบวกนะครับไป สองศูนย์ นะครับห้าเกมเยือนของดินาโมเดรสเดนนะครับเสมอหนึ่งชนะสี่ฟอร์มดีมากๆนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะก็เสมอทางด้านเอเวนเบิร์กไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็สามเกมอ่าสี่เกมที่ชนะนะครับ ชนะโอเรนเบิร์กไป สามหนึ่ง นะครับมิวนิก หนึ่งแปดหกศูนย์ สองหนึ่ง นะครับอ่าวอลลี่เนี่ยสาม สามสอง นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะชนะดอร์ทมุนด์สองไป สามหนึ่ง นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านอิงโกสตัดชนะสองแล้วก็ดินาโมเดรสเดนเนี่ยชนะสาม สองนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือเกมล่าสุดนะเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของดินาโมเดรสเดนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเจอกันในบ้านของ ทางด้านอิงโกสตัดนะครับแต่ว่าอิงโกสตัดเองเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะต่างจากดินาโมเดรสเดนนะฟอร์มดีมากๆนะครับทำให้วันนี้นะครับเดี๋ยวราคาเปิดมาให้ดินาโมเดอ่าดินาโมเดรสเดนนะครับ ต่อเสมอนะแล้วก็มีเขาโค้งว่าไหลไปปอปอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งนะราคาสูงต่ำไหลไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะครับตามฟอร์มนะก็เห็นกันอยู่นะครับว่าดินาโมเดรสเดนเหนือกว่านะครับทางด้านอิงโกสตัดเองเนี่ยในบ้านก็ไม่ชนะใครมาห้าเกมแล้วนะทำได้แค่เสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับแล้วก็ห้าเกมล่าสุดก็แพ้ไปถึงสามเกมติดนะครับซึ่งวันนี้ดินาโมเดรสเดนค่อนข้างเหนือกว่านะครับถึงแม้จะออกมาเยือนอิงโกสตัดก็ตามแต่นะครับผมจะว่าดินาโมเดรสเดนน่าจะทำได้นะครับปอปอเองไม่มีปัญหานะครับคู่ที่สามนะให้ไปต่อทางด้านดินาโมเดรสเดนนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมเราใช้คู่มิลานเดสแล้วก็เอบาร์นะครับเป็นแค่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่างสองทีมนี้นะครับทีมใดจะเป็นทีมชนะนะครับเป็นให้เองนะคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปมาส่งนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตอง เอส สาม ห้า นะเพียงแค่นี้เองก็จะมีสิทธิ์ชิงเงินรางวัลสองร้อยบาทสิบรางวัลต่อวันแล้วนะครับก็ฝากกันด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันทั้งหมดสามคู่นะครับที่ให้ไปมีอะไรกันบ้างนะคู่แรกนะครับมิลานเดสเจอกับเอบาร์นะครับผมให้ไปต่อเอบาร์นะแล้วก็คู่ที่สองนะครับซาคายาสปอร์เจอกับโดรุมสปอร์นะครับผมให้ไปเสมอทางด้าน ซาคายาสปอร์นะครับคู่ที่สามอิงโกสตัดเจอกับดิโมเดดเดนนะครับผมให้เป็นเสมอหรือว่าต่อนั่นแหละครับต่อดิโมเดดเดนนะครับทั้งหมดสามคู่ก็มีประมาณนี้นะบอลค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็เป็นสามคู่ที่พอเล่นไปได้นะเขาพอมีราคาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ว่าวีนี้ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ